สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา รดน้ำผักกัน ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็จะมีผักหลายอย่างเลยที่เราปลูกลงไป ก็จะมี ผัก อันนี้กวางตุ้ง นี่ค่ะ กวางตุ้ง กวางตุ้งค่ะ โตและได้ แต่ยังมาเก็บไม่ได้นะคะ กวางตุ้ง ก็อันนี้ยอดอ่อนทานตะวัน อันนู้นก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง แปลงนี้ก็จะปลูกคะน้า แปลงน้อยๆ อันนี้ก็เป็นมันญี่ปุ่นค่ะ โตและมันญี่ปุ่น แล้วเราก็ อันนี้เราก็จะทำ ซุ้ม ใช่ไหมนะบอล นี่เป็นผักกาดที่เราแยกนะคะ ผักกาด นี่ก็จะเป็นสตอค่ะ สตอที่เราได้ทำการเพาะเมล็ด